มางานแต่งพี่น้อง งานแต่งลูกลุงบ้านสมลูกผู้ใหญ่บ้าน
พี่ตัดเบิ้งพี่
โอ้ขอถามเจ้าแน่ เจ้าไปจังไหนมาจังไหนเนาะอย่าเผา ว่าย งามกะสร้างแต่ว่าเจ้ามาดีหรือมาชั่วข่อยกะบ่ฮู้
หมู่ข่อยมาดีสิพาสร้างพาแป้ง
จ้าโอเค ข่อยเป็นนกสองหัวเด้อค่ะ ใครยิ่งไปใต้กว่าก็รับได้
ว่าได้เขาว่านี่
เอาได้อยู่แต่ว่า ถึงตะนองของทำ
มาหานี่ละมากมาก มากเราจริงกันยังวะมาขอมาแต่งอีเนี่ย
เออถ้ามาดีมางามข่อยก็ให้เจ้าเข้าสู่ เจ้าว่าว่าท่านได้ว่าว่าฮักเจ้าสาว
ฮักฮักครับ
นกพิราบมันมีหมูหลายค่ะ บ่ได้ ต้องว่าให้ถูกของ รับ
ทั้งนี้ก็อยากได้ลูกไผ่ทั้งนี้แห้ง แห้ง
จ้า คอยก็อยากได้ลูกเคยแห้งแห้งโอ้ยมันมวนหัวงั้นเด้อแม่เด้อ
จ้า
คอยน่ะมันเป็นนกสองหัว มักลูกเคยนี่เนาะ
เขาเดินทางไกล
พ่อพ่อก่อน พ่อน่ะมันมวนก่อนจะค่อยเข่าจ้า
มือขวาผูกแขนอายมือซ้ายป้อนไข่นาง
เออเอาว่าบ่ได้ นกไก่ย่างขาว เออ ก่อนเจ้าสิมาซุ่มมายืนเจ้าก็ต้องผ่านห้างก่อนจ้า จ้า เออ